สังเกตอาการเหล่านี้ให้ดี 1 คือปวดใต้ชายโครงขวา 2 ก็คืออาการท้องอืดบ่อยๆ และ 3 ก็คืออาการเหนื่อยล้าผิดปกติ เพราะอาการเหล่านี้เนี่ยอาจหมายถึงตับของเราที่กำลังเผชิญปัญหาอยู่ก็ได้ ซึ่งตัวการทำร้ายตับเนี่ยก็รวมไปถึงอาหารที่เราชอบอย่างขนมหวาน หมูกระทะมันๆ หรือแอลกอฮอล์ รวมถึงยาหรือการติดเชื้อไวรัสที่เราเลี่ยงได้ยากทั้งหมดเนี่ยก่อการอักเสบที่ตับได้หมดเลย ซึ่งเมื่อตับของเราทำงานได้แย่ลงหน้าที่หลักของเขาคือการกรองนำสารพิษออกจากเลือดให้กับเราก็จะทำได้แย่ลงค่ะ หมายถึงจะมีสารพิษตกค้างเข้าสู่ระบบเลือดของเราที่จะไปก่อการอักเสบตามอวัยวะต่างๆ และแสดงเป็นอาการต่างๆ ตามมานั่นเอง อย่ารอให้สายเกินแก้ดูแลตับของเราได้ตั้งแต่วันนี้กับสารสกัดจากธรรมชาติของ hepheka ที่เขาใช้สารสกัดของ Prunus mume ที่มีงานวิจัยใน 3 เดือนพบว่าค่า ALT และ AST เนี่ยน้อยลงอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ รวมถึงสัดส่วนของคอเลสเตอรอลเนี่ยก็ดีขึ้นอีกด้วยนะ ทั้งตัวดีที่เพิ่มขึ้นและตัวร้ายที่น้อยลง มั่นใจด้วยคุณภาพจากการผลิตและนำเข้าจากประเทศเบลเยียมเลยค่ะ 1 กระปุกของเขานะจะมี 30 เม็ด เราทานแค่วันละเม็ดเพื่อการดูแลสุขภาพตับในทุกวัน ใครสนใจก็คลิกที่ตะกร้าได้เลยนะ แล้วมาเรียนรู้เพิ่มเติมไปด้วยกันกับวิทยาศาสตร์ร่างกาย